มาดูอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่ขับรถไปเที่ยวแล้วติดหล่มเพราะว่ามีข่าวแบบนี้หลายหลายกรณีแล้วนะครับกรณีนี้ครับโชเฟอร์ขับรถตู้วัย
ใช่ค่ะ
65 ปี ขับรถหลงทางนะครับจนรถนั้นไปติดหล่ม พยายามที่จะเร่งเครื่องยนต์นะครับเพื่อรถนั้นขึ้นจากหล่มจนเกิดประกายไฟลุกไหม้ครับวอดไปทั้งคันเลย โชคดีที่คนขับนั้นหนีออกมาได้ ชาวบ้านที่ออกไปหาหนูมาพบก็เลยให้การช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอริโยธรรมสถานบ้านหมี่ครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ออกไปหาหนูเนี่ยตามกลางนานะครับว่ามีรถยนต์รถตู้นี่แหละครับถูกไฟไหม้จนเสียหายทั้งคัน มีคนขับอยู่ในที่เกิดเหตุ1คนบริเวณกลางทุ่งนาหมู่1ตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเดินทางไปตรวจสอบและการช่วยเหลือนะครับที่เกิดเหตุนะฮะพบรถตู้โตโยต้านะครับหมายเลขทะเบียนฮง8342 กรุงเทพหวยออกไปแล้วไม่รู้ถูกไหมนะครับซึ่งไฟไหม้จนได้รับความเสียหายทั้งคันเลยนะครับมีนายมานพทัพฤทธิ์อายุ 65 ปี ชาวตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีเป็นคนขับยืนรอ ให้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุแต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด สอบถามนายมานพนะฮะบอกว่าตนเองขับรถตู้หลงทางจึงได้เลี้ยวรถกลับแล้วก็ขับหลงเข้าไปบริเวณกลางทุ่งนาและได้ขับรถผ่ากลางทุ่งนาเลยจนมาถึงโนนดินสูงใต้ท้องรถเกิดติดกลับโนนดินนี่แหละจนรถไม่สามารถขับต่อไปได้ตนเองก็เลยมีการเร่งเครื่องยนต์นะฮะเพื่อจะให้รถนั้นหลุดจากโนนดินโดยดิ้นอยู่แบบนั้นประมาณ30 นาทีแต่รถก็ไม่ยอมหลุดแล้วก็ได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นบริเวณท้ายรถตนก็เลยรีบลงจากรถแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยนะฮะเทใส่ไฟเพื่อให้ไฟดับแต่ไม่สามารถดับไฟได้แล้วก็ไฟก็ลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วตนจึงได้วิ่งไปหลบอยู่หลังต้นกล้วยเนื่องจากรถตู้นั้นก็เติมเชื้อเพลิง NGV เกรงว่าจะระเบิดไฟก็ลุกไหม้อยู่ประมาณ30 นาทีพอมอดลงนะฮะตนเองก็มาดูทรัพย์สินกระเป๋าสตางค์อะไรต่างๆเนี่ยบอกว่าเอาออกไม่ทันถูกไฟไหม้ทั้งหมดเลยนะครับขณะที่ตนเองก็หันไปเห็นแสงไฟฉายที่เดินมากลางทุ่งนาก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือนี่แหละนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะประสานบริษัทเจ้าของรถตู้ให้ทราบเรื่องแล้วก็พาคนขับไปพักที่ศูนย์กู้ภัยก่อนนะครับ
โอ้โฮ